ไม่เสียเวลานะฉันถามเธอเลยแล้วกันเธอมีบ้านไหม
ยังไม่มีอ่ะ
อ่ะแล้วเธอมีรถหรือเปล่า
รถผมก็ยังไม่มีอ่ะ เอ้ยคุณ เดี๋ยวก่อน ผมชอบนะผู้หญิงตรงๆแบบคุณนะ โดยเฉพาะ ผู้หญิงหน้าเงินนะ เฮ้ย ขอโทษทีอ่ะผมมาช้าไปหน่อย
ไม่เสียเวลานะฉันถามเธอเลยแล้วกันเธอมีบ้านไหม
ยังไม่มีอ่ะ
อ่ะแล้วเธอมีรถหรือเปล่า
รถผมก็ยังไม่มีอ่ะ เอ้ยคุณ เดี๋ยวก่อน ตะเกีย ผมแค่ล้อคุณเล่น ผมชอบนะผู้หญิงตรงๆแบบคุณนะ โดยเฉพาะ ผู้หญิงหน้าเงินนะ ผมโคตรชอบเลย ถ้าผู้หญิงไม่หน้าเงินนะ ผู้ชายมันจะทำงานหาเงินมาทำไม ถูกไหม น้อง ขอเมนูหน่อย
เมนูครับคุณลูกค้าเชิญดูก่อนได้นะครับ
เดี๋ยวคุณดูไปก่อนนะ แล้วพี่ขอเมนูที่แพงที่สุดในร้านน่ะเอามาทุกเมนูเลยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวช่วยมาเสิร์ฟคุณผู้หญิงคนนี้หน่อย ส่วนคุณน่ะอยากทานอะไรอ่ะ สั่งได้เต็มที่เลยนะ เยี่ยมเลยนะ ทานอะไรอีกไหม
ไม่ละค่ะ
ทานอะไรอีกป่ะ
เออพี่ครับ รถสปอร์ตที่จอดอยู่ข้างหน้าของพี่หรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวผมรบกวนพี่ย้ายรถหน่อยครับ
พอดีผมทานข้าวกันอยู่อ่ะงั้นเอากุญแจรถผมไปย้ายเลย
เออ ไม่พี่รถตั้งแพงรถราคาเป็นล้านผมไม่ไหวแล้วพี่
งั้นเดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้ก่อนนะ ผมไปย้ายรถแป๊บนึง
ได้
เอ้า ไงมึง
ผู้หญิงหน้าเงินน่ะมันต้องเจอแบบนี้เว้ยมึงดูดิ พวงกุญแจรถเบนซ์น่ะใครก็ซื้อมาได้เปล่าวะ
ไอ้เหี้ยซื้อในอินเทอร์เน็ตธรรมดาแต่ว่ามึงอ่ะเร็วๆหน่อยมีสาวๆหลายคนรอมึงอยู่นะเว้ย ไป
โต๊ะของคุณลูกค้ายอดทั้งหมด3,000 บาทครับผมพอดีแฟนของคุณลูกค้าเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่ครับลูกค้าสะดวกชำระเป็นเงินสดหรือโอนดีครับ
ไม่มีตังค์สักบาท ไอ้เลว